เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับ ที่รวมตัวกัน เพื่อที่จะติวหนังสือก่อนช่วงสอบ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับ ตัวเจ้าของเรื่องมีชื่อว่าคุณต่ายครับ ตัวคุณต่ายเนี่ย เล่าย้อนถึงสมัยที่เธอเนี่ย ยังเป็นนักศึกษาในมหาลัยแห่งหนึ่งครับ ก็เล่าไปว่า เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เธอเนี่ยประสบพบเจอด้วยตัวเองนะครับ แต่คนที่เจอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของเธอครับ เหตุการณ์มันก็เริ่มต้นมาจากครับ ก็จะมีการสอบปลายภาคนี่แหละครับ ตามมหาลัยก็จะเป็นเรื่องปกติแหละที่จะมีสอบกลางภาคปลายภาค ซึ่งตัวคุณต่ายบอกครับว่าที่มหาลัยของเธอเนี่ยก็จะมีการติวหนังสือกันเป็นกลุ่มครับ แบบกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันบ้าง ติวกันทั้งห้องบ้าง ก็จะมาช่วยกันติวครับ บางคณะบางกลุ่มบางห้องก็จะไปนัดติวกันที่บ้านบ้างที่หอพักบ้างครับ หรือบางคณะบางกลุ่มบางห้องเนี่ยก็จะมาติวกันที่มหาลัย ซึ่งทางมหาลัยเองครับ ก็จะเปิดห้องสมุดเนี่ยให้ติวกันถึงดึก หรือบางทีครับก็จะมีนักศึกษาที่แบบขยันมากๆหน่อย ติวจนห้องสมุดปิดละ ก็ยังนั่งติวกันต่อหน้าห้องสมุดครับ หน้าคณะต่างๆ ซึ่งทางมหาลัยก็รู้ดีนะครับ เปิดไฟให้สว่าง กันแบบแทบจะทั้งคืนเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นจากที่ กลุ่มเพื่อนเธอเนี่ยครับ ก็ถือว่า เป็นกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวครับ ก็คือเกือบทั้งห้องนั่นแหละ นัดรวมตัวกันครับ เพื่อที่จะมาติวหนังสือกันครับ ซึ่งตอนแรกครับ ก็ติวกันในห้องสมุดนี่แหละ ติวกันไปติวกันมาครับ เวลาก็ผ่านไปจนก็ประมาณสามทุ่ม คุณต่ายบอกว่าประมาณสามทุ่มนี่แหละ ทางมหาลัยก็จะปิดห้องสมุดละ พอห้องสมุดปิดครับ ทุกคนก็คุยกันต่อครับว่าเออจะเอายังไงดี เพราะว่ายังติวกันไม่เสร็จเลย ก็เลยมีคนตัดสินใจครับ เพื่อนๆเนี่ยก็ออกเสียงกันว่า เดี๋ยวเราไปติวกันต่อที่คณะของเราดีกว่า เพราะว่า ด้วยความที่กลุ่มก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะใหญ่ครับ จะไปติวที่หอพักของเพื่อนเนี่ยก็คงไม่พอแน่นอน ก็คงเต็มห้องล้นห้องครับ หรือจะไปบ้านเพื่อนครับที่ไม่ได้เป็นหอเป็นบ้านจริงๆเนี่ย หลังที่มันใกล้ที่สุดเนี่ยครับ มันก็ถือว่าค่อนข้างไกล แล้วพอไปติวเสร็จเนี่ยกว่าจะกลับกันอีก ก็เรียกว่าคงจะดึกมาก ก็เลยตัดสินใจครับว่า ติวกันที่หน้าคณะของเราดีกว่า ทุกคนก็ตะลอนกันไปครับก็เป็นสิบกว่าคนนะครับแล้วก็นั่งติวกันบรรยากาศมันก็สนุกสนานครับ เพื่อนมานั่งคุยหนังสือมานั่งพูดคุยหยอกล้อกันไปครับมี อ่านให้กันฟังบ้างสรุปส่งอันนั้นคือบรรยากาศมันก็ดีสนุกสนานกันใหญ่ครับ จากนั้นครับเมื่อไปอยู่หน้าคณะเนี่ย ก็ยังคงเห็นครับตัวคุณต่ายบอกว่ามองไปที่คณะอื่นๆเนี่ยมันก็ยังมีนักศึกษา อีกเป็นจำนวนมากครับที่ทำเหมือนกลุ่มของพวกเธอเนี่ย ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งมหาลัยครับก็สว่างกันทุกคณะแหละ อย่างที่บอกไปครับว่าในช่วงที่ใกล้จะสอบเนี่ยหรือช่วงสอบเนี่ยทางมหาลัยเขาจะเปิดไฟให้ตลอดอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวหรือวังเวงแต่อย่างใดครับ จากนั้นทุกคนก็กลับเข้ามาตั้งใจอ่านหนังสือกันต่อ ก็มีเพื่อนคนที่เก่งหน่อยก็อาจจะเป็นแบบแกนนำคอยติวคอยแนะนำว่าข้อไหนน่าจะออกข้อไหนบรรยากาศมันก็เป็นไปเรื่อยๆครับ ทุกคุณต่ายบอกว่ารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ ไม่แน่ใจครับว่ากี่โมงแต่ว่า ไฟที่มันสว่างเนี่ยมันยังคงสว่างอยู่นะครับแต่เมื่อสังเกตออกไปเนี่ยบางคณะที่ตอนแรกว่าอยู่กันเพียบเนี่ยมันก็เริ่มบางตาลงไปครับแต่ก็ไม่ได้ โล่งซะทีเดียวครับก็ยังคงมีเสียงยังคงมี คนอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ กลุ่มของคุณต่ายครับติวกันมานานแล้วครับ ตั้งแต่ในห้องสมุดละจนมาถึงหน้าคณะเนี่ย ทุกคนก็เหมือนอารมณ์ว่า เริ่มรู้สึกจะล้าครับแต่ก็ยังติวไม่ครบนะครับก็เลยตัดสินใจครับว่าเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันก่อนละกันก่อนที่จะติวกันต่อไปซึ่ง เพื่อนในกลุ่มครับก็แยกย้ายกันครับใครอยากจะทำอะไรก็ไปทำธุระของตัวเอง บางคนก็ไปซื้อขนมซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อครับก็ฝากกันไปซื้อครับ บางคนก็นั่งเล่นมือถือนั่งเล่นเกมกันไปพักสมองกัน แล้วก็มีบางกลุ่มที่ไปเข้าห้องน้ำกันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนตัวคุณต่ายเนี่ยก็นั่งคุยเล่นกับเพื่อนอยู่ครับ รอไปสักพักหนึ่งครับเมื่อเวลาผ่านไปพักแบบสักสิบนาทียี่สิบนาทีครับไม่เกินนี้ครับเพื่อนทุกคนก็เริ่มกลับมารวมตัวกันครับ จากนั้นก็เริ่มติวกันได้สักแป๊บหนึ่งครับ ตัวคุณต่ายบอกว่าในระหว่างที่เริ่มติวกันได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ย เธอสังเกตเห็นเพื่อนคนหนึ่งครับ ขอใช้นามสมมติว่าคุณบีก็แล้วกัน ตัวคุณบีเนี่ยก็เป็นเพื่อนผู้ชายที่อยู่ในกลุ่มอยู่ในห้องนี้ด้วยครับ ตัวคุณต่ายบอกว่าคุณบีเนี่ยท่าทางดูลุกลี้ลุกลนยังไงชอบกลครับ หลังจากที่เริ่มติวไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็เหมือนเห็นครับว่า กลุ่มเพื่อนผู้ชายเนี่ย มันแบบมีการแอบแอบคุยกันซุบซิบทำหน้าแบบเฮ้ยจริงเหรออย่างนั้นอย่างนี้ครับ แล้วสักพักครับ ก็กลุ่มผู้ชายเนี่ยครับก็ขอตัวกันกลับก่อน แล้วพอมันเป็นแบบนั้นครับด้วยความที่ส่วนหนึ่งมันก็ดึกแล้วล่ะ ส่วนที่สองคือถ้าผู้ชายกลับกันหมดเนี่ย แม้ว่ามันจะอยู่ในมหาลัย แสงมันจะสว่างก็ตามมันจะมีคนในคณะอื่นอยู่เนี่ยแต่ยังไงซะมันก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างดึกและก็เปลี่ยวเวลาที่จะกลับแบบ ก็กลายเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่งั้นก็จะเหลือแค่กลุ่มผู้หญิงที่ติวกันต่อเหรอมันก็คงจะไม่ไหว ท้ายที่สุดก็เลยตัดสินใจแยกย้ายกันหมดครับ ก็บอกกันว่าไม่เป็นไรยังไม่จบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาติวกันต่อแล้วกัน แล้ววันนั้นก็สิ้นสุดลงครับ ซึ่งหลังจากวันนั้นเองครับตัวคุณต่ายบอกว่ากลุ่มเพื่อนของเธอเนี่ยก็ยังคงนัดติวกันตามปกติครับทุกวันเลยก่อนที่จะถึงช่วงสอบ เริ่มติวกันไปติวกันมาจนช่วงสอบก็ติวกันต่อครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกไปครับ ตัวคุณต่ายบอกว่า ทุกครั้งครับที่มีการติวในมหาลัยเนี่ย ตอนกลางดึก หรือตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย ตัวคุณบีเนี่ย จะไม่มาเลยครับ ถ้ามีนัดติวที่หอเพื่อนติวกลางวันเนี่ยมาครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยได้สังเกตหรือเปล่านะครับแต่ตัวคุณต่ายเนี่ยเธอบอกว่าเธอพอจะเห็นอยู่ว่ามันแปลกอย่างนี้นะแต่ก็ไม่ได้ถามไถ่อะไรออกไปครับ จนปล่อยให้ช่วงเวลามันก็ผ่านไปจนสอบเสร็จนะครับสอบวิชาสุดท้ายเสร็จ ทุกคนก็มีการไปเหมือนกินเลี้ยงฉลองกันในห้องนะครับว่าโอ้สอบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะได้ปิดเทอมได้หยุดพัก ไปกินหมูกระทะกินนู่นกินนี่กันครับนัดไปทั้งห้องเลย แล้วก็ ในระหว่างที่กินครับตัวคุณต่ายเนี่ยด้วยความที่คาใจครับ ก็เลยเปิดประเด็นถามคุณบีเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้น คือสังเกตเห็นแล้วล่ะตั้งแต่วันวันแรกที่ติวกันเลยว่าตัวคุณบีเนี่ยหลังจากที่พักเบรกเสร็จเนี่ย พอกลับมาเนี่ยก็อยู่ไม่สุขละ แล้วที่สำคัญหลังจากวันนั้นเนี่ย ในช่วงที่มีการติวตอนกลางคืน หรือติวตอนดึกเนี่ย ที่มหาลัย ก็จะไม่เห็นตัวคุณบีเลย ตัวคุณบีก็ ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนหน้าซีดนิดๆครับก็โอ้ถามเฮ้ยสังเกตด้วยเหรอ เออพอคุณต่ายเปิดประเด็นไงครับเพื่อนในโต๊ะก็เหมือนหันมาสนใจว่าเออจริงด้วย เออบีหายไปไหนวะทำไมไม่มาติวด้วยกันอะไรเงี้ยครับ จนสุดท้ายตัวคุณบีครับก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่ตัวเขาเนี่ย ได้เจอให้ฟังครับ ว่าในคืนวันนั้นครับ หลังจากที่ติวห้องสมุดเสร็จไปติวที่หน้าคณะ จนถึงช่วงเวลาพักเบรกของทุกคนเนี่ยครับ เพื่อนๆก็แยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวกันหมด ตัวคุณบีเนี่ยก็ อยากจะเข้าห้องน้ำครับปวดท้องแบบปวดท้องหนักเลยล่ะ อยากจะเข้าห้องน้ำเอ๊ ชวนเพื่อนไปครับเพื่อนก็ไปด้วยแล้วแหละแต่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ย เป็นเหมือนคนขี้อายครับ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่อยากเข้า ที่มันใกล้ๆกับเพื่อนเลยเดี๋ยวเราจัดหนักเนี่ยเดี๋ยวเสียงมันดังเดี๋ยวเพื่อนจะแซวกลัวว่าจะเขินครับ ตัวคุณบีเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดินเลยไปคณะที่มัน ไปตึกที่มันไกลๆออกไปอีกนิดนึงแล้วกัน ส่วนเพื่อนก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ไปก็ใช้เหตุผลว่าเอ้ยคนเข้าเยอะอะไรก็พูดไปประมาณนั้นครับ จากนั้นครับตัวคุณบีก็เล่าให้ฟังครับว่าเมื่อตัวเขาเนี่ย เดินแยกไปคนเดียวครับ ก็เดินถัดไป จากตึกที่เขาอยู่เนี่ย ไปอีกสักตึกสองตึกครับให้เห็นว่าคนมันเริ่มบางตาครับ อย่างที่บอกไปครับมันไม่ได้มีแค่กลุ่มของคุณต่ายเท่านั้น มันยังมีเด็กของคณะอื่นๆอีก ตัวเขาก็เดินไปจนแบบ รู้สึกว่าเอ้ยตึกนี่แหละคนไม่ค่อยเยอะดี แต่ก็ยังเปิดไฟสว่างอยู่นะครับหันไปก็ยังมีเอ้ยกลุ่มนักศึกษาที่มาติวกันอยู่แต่คนไม่ค่อยเยอะ ก็คิดว่าเข้าตรงนี้แหละ ไม่ได้ไกลซะจนเปี่ยวไม่มีใครเลยถ้าไปขนาดนั้นตัวคุณบีบอกว่าเขาก็ไม่กล้าเหมือนกัน แต่พอเห็นมีคนอยู่บ้างเนี่ยก็รู้สึกว่าโล่งใจอยู่ ก็ตัดสินใจเข้าไปในห้องน้ำครับ ซึ่งตัวเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยเข้าห้องน้ำของตึกนี้มาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเสร็จปุ๊บตอนที่เข้าไปครับตัวคุณบีบอกว่าในห้องน้ำเนี่ยมีแค่เขาคนเดียว เห็นละว่าประตูห้องน้ำเนี่ย สี่บานมันเปิดไว้หมดมันไม่มีใครเลย รวมถึงโถฉี่ก็ไม่มีครับหน้ากระจกก็ไม่มีอ่ะก็รู้แล้วล่ะว่าตัวเองเข้าคนเดียวแต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรครับเพราะว่าออกจากห้องน้ำไปนิดเดียวก็มีกลุ่มเพื่อนต่างคณะอยู่ รวมถึงในห้องน้ำเนี่ยก็เปิดไฟอย่างสว่างชัดเจนครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็เลือกเข้าห้องน้ำห้องสุดท้ายครับ ตอนแรกก็ปวดมากครับรีบเข้าไม่ได้สนใจอะไรถอดกางเกงทำนู่นทำนี่ถอดเข็มขัดนั่งเสร็จปุ๊บ พอนั่งไปได้สักพักครับ ตัวคุณบีเล่าให้ฟังว่า มันก็ เริ่ม มองรอบๆตัวเองครับ เพราะว่ามันว่างแล้วตอนนี้ก็นั่งถ่ายไป มองไปมองมาก็เห็นครับว่าเออห้องน้ำนี่ มันดูทรุดโทรมกว่าตึกของเขาเยอะเลย มันมีตัวอักษรมีคนมาวาดรูปภาพเขียนไปเต็มเลยครับเหมือนห้องน้ำสาธารณะที่แบบ คนมือบอนมาวาดเยอะๆอย่างเงี้ยครับตัวคุณบีบอกแบบนั้น ตัวเขาเองก็นั่งเพลินครับนั่งอ่านนู่นอ่านนี่ไปเออมีคนเขียนบอกรักกันมีคนเขียน หยอกล้อมีคนเขียนด่ากันอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรก็เพลินดีไล่ดูไปเรื่อยมีรูปวาดด้วย จนไปสะดุดตาครับกับข้อความข้อความหนึ่ง ตัวคุณบีบอกว่าข้อความเนี่ยมันถูกเขียนไว้ว่า สั้นๆนะครับเขียนว่า ระวังผี แค่นี้เลยครับ ตอนนั้นตัวเขาเองเนี่ย บอกว่าโอ้โหขนลุกวูบเลยครับไม่รู้ว่าด้วยความที่คิดไปเองหรือรู้สึกกลัวหรือเซนซิทีฟกับคำข้อความที่มันเขียนอยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่รู้สึกไม่ดีละตอนนี้เริ่มไม่สนุกละ ก็พยายามไม่สนใจครับ แล้วพออ่านข้อความนี้เจอเสร็จครับก็พยายามหันไปดูข้อความอื่นอันอื่นอาจจะได้ไม่ต้องคิดมาก ก็ดันไปเจอข้อความอีกครับว่า ห้องน้ำนี้ผีดุ อ้าวทีเนี้ย เริ่มกลัวกว่าเดิมละ เอ๊ะกูอยู่ในห้องน้ำคนเดียวด้วย จะไหวไหมเนี่ย ก็พยายามไม่สนใจอีกครับ หันมองไปมองมาจนสุดท้ายไปเจอข้อความสุดท้ายครับเขียนว่า อย่ามองขึ้นข้างบน แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนครับ ตัวคุณบีบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหใจหนึ่งก็ กลัวครับ อีกใจหนึ่งมันก็อยากรู้ครับคือคนมันกลัวแต่มันก็อยากรู้ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงครับสุดท้ายความอยากรู้มันชนะครับ ตัดสินใจแหงนหน้าขึ้นมองไปข้างบนครับ ปรากฏว่าก็ไม่เจออะไรครับโอ้โหตัวคุณบีนี่โล่งใจแล้วครับก็คิดในใจว่าโอ้โห มาเขียนไว้แบบนี้ เขียนหลอกแบบนี้นี่ เอาเรื่องเหมือนกัน ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะต้องมารู้สึกตกใจกลัวกับข้อความอะไรแบบนี้จากนั้นก็ทำธุระส่วนตัวต่อไปครับ จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทำความสะอาดใส่กางเกงใส่เข็มขัดเสร็จ ตัวเองก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาครับ แล้วคุณบีบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องตกใจครับว่าหลังจากที่เปิดประตูห้องน้ำมาเสร็จเนี่ย เห็นว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งยืนเหมือน ล้างหน้าอยู่ครับ ตอนแรกตกใจแต่ไม่ได้แรงมากนะครับตกใจนิดๆหน่อยๆเพราะเอ้ย เมื่อกี้ตอนที่เรานั่งห้องน้ำอยู่เนี่ย เราเองก็ไม่ได้ยินเสียงใครเดินเข้าเดินออกเลยนะ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรมากครับอาจจะเป็นจังหวะที่แบบก้มใส่กางเกงกดชักโครกอยู่หรือเปล่าเสียงมันดังเลยไม่ได้ยินเพื่อนนักศึกษาเดินเข้ามา ตัวเองก็พยายามไม่สนใจครับ ก็เดินไปที่อ่างน้ำ ละเพื่อที่จะล้างมือนี่แหละ ก็ยืนครับอ่างล้างมือเนี่ยมันมีสามอ่าง ก็เห็นนักศึกษาคนนั้นยืนอ่างขวาสุด ตัวเองก็เหมือนเว้นระยะนิดหนึ่งไปยืนอ่างซ้ายสุดตรงกลางมันก็จะว่างครับ ซึ่งคิดไว้แล้วล่ะว่าซ้ายสุดเนี่ย ล้างมือเสร็จก็เดินออกประตูง่ายเพราะประตูก็อยู่ซ้าย ถัดจากอ่างล้างมือนี่แหละ ตัวเองล้างมือไปล้างมือไปก็รู้สึกว่าด้วยความที่มันดึกมันเพลียครับก็อยากจะเออล้างหน้าสักนิดหน่อยๆก็เอามือมาลูบหน้าลูบตากวักน้ำล้างหน้าก้มหน้าลงไปครับใช้น้ำล้างผ่านๆจะได้รู้สึกสดชื่นครับ เงยหน้าขึ้นมาครับ ในจังหวะที่ตัวคุณบีเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาตัวเขาบอกว่าก็ต้องตกใจครับ เพราะว่า ด้านหน้าเขาเนี่ยที่เป็นกระจกบานใหญ่ๆเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นคือณตอนนี้ ไอ้นักศึกษาที่มันยืนอยู่อ่างขวาสุดเนี่ยตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามันมายืนอ่างกลางครับแล้วมันก็กำลังล้างมืออยู่ ตัวเขาเองเนี่ยก็เฮ้ยอะไรวะมันผิดปกติมันอยู่ๆมันย้ายอ่าง หรือว่าเพราะอะไร ก็คิดว่า คงไม่มีอะไร อ่างขวาสุดน้ำอาจจะไม่ไหล มันอาจจะย้ายมาล้างอ่างกลางก็ได้ พยายามทำเป็นไม่สนใจอะไรครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยล้างมือล้างหน้าเสร็จปุ๊บอ่ะทำธุระของตัวเองเสร็จครับ ก็จะเดินออกจากห้องน้ำ ตัวเขาบอกว่าในระหว่างที่จะเดินออกจากห้องน้ำเนี่ยมันเป็นระยะทางแค่ประมาณ สามเก้าสี่เก้า ประมาณเนี่ยครับ จากอ่างล้างหน้า เดินออกมานิดเดียวก็เป็นประตูแล้ว เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ยินเสียงเคาะครับ เป็นเหมือนเสียงเคาะแผ่นไม้แผ่นฝ้าครับ มันดังอยู่ข้างบนหัวเขา ตัวเขาเองเนี่ยด้วยความที่ไม่ทันคิดอะไรครับ ก็แหงนขึ้นไปดูครับ ปรากฏว่ามันมีอะไรบางอย่างครับ เกาะอยู่บนเพดานครับ ซึ่งขนาดตัวเนี่ย พอๆกับคนคนหนึ่งครับ มีหัวมีหน้า คือจริงๆเขาบอกว่ามันก็คงเป็นคนนี่แหละ เพราะรูปร่างลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับคนครับ แต่ท่าทางเนี่ยมันไม่ปกติคือเป็นคนที่ทำตัวเองเหมือนจิ้งจกอะครับ เกาะบนฝ้าด้านบนเนี่ยครับ แล้วก็แหงนหน้ามามองที่ตัวเขา คือคอเนี่ยบิดพลิกกลับมาแทบจะอยู่กลางหลังเลยครับ จ้องมาที่ตัวคุณบีครับ ตัวคุณบีบอกว่าตอนนั้นน่ะตกใจกลัวจนขาชาครับ ขนมันลุกตั้งแต่ด้านหลังเนี่ยไหลลามขึ้นมาถึงหัวถึงคอครับ สิ่งแรกที่เขาทำเนี่ย เขาก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าเขาจะทำ สิ่งแรกที่เขาทำคือตอนแรกอะคิดว่าตัวเองจะวิ่งออกไป แต่ไม่ใช่ครับ สิ่งที่เขาทำคือเขาหันไปเหมือนดูเพื่อนอีกคน เพราะว่าคิดว่านักศึกษาที่ล้างหน้าล้างมือน่ะจะเป็นคนครับ ก็เลย เอ้ย เหมือนจะหันไปถามว่าเฮ้ยมึงเห็นมันเห็นเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่ปรากฏว่าพอหันไปมองครับ ไอ้นักศึกษาคนนั้นที่ยืนอ่างล้างหน้าตรงกลางเนี่ย ก็เห็นครับว่าน้ำก๊อกที่มันไหลออกมาเนี่ยที่กำลังล้างหน้าอยู่เนี่ย เป็นเหมือนเลือดครับ แล้วนักศึกษาคนนั้นก็หันหน้ามามองคุณบีครับ แล้วปรากฏว่าไม่มีตาครับ เหมือนหน้าเนี่ยปกติทุกอย่างเลยนะครับ แต่เบ้าตาของนักศึกษาคนนั้นเนี่ยมันโบกลวงลึกเข้าไปครับ แล้วเลือดก็ไหลออกมา ตัวคุณบีเนี่ยร้องลั่นเลยครับ วิ่งออกจากห้องน้ำมา โอ้โห น่ากลัวมาก หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาในกลุ่มครับ แล้วตัวเองเนี่ยก็เลยมีท่าทางที่ลุกลี้ลุกลน จนสุดท้ายก็เลยตัดสินใจกลับที่พักของตัวเอง ทำให้เป็นเหตุให้ทุกคนในคืนนั้นครับก็ต้องแยกย้าย เพราะว่าไม่มีใครได้อ่านหนังสือต่อครับ แล้วด้วยสาเหตุนี้เองครับ ก็เลยทำให้หลังจากนั้นครับ ตัวคุณบีเนี่ยไม่คิดที่จะมาติวหนังสือกับเพื่อนเนี่ยในเวลาดึก เวลาหัวค่ำเองก็ตามที่มหาลัยกับเพื่อนเลย แล้วอีกสิ่งหนึ่งครับที่ตัวคุณบีเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันสอดคล้องกันยังไง ก็คือข้อความที่ตัวเขาเองเนี่ยได้อ่านครับ หนึ่งมันก็คือข้อความว่าระวังไอ้ระวังผีเนี่ยแหละ และอีกข้อความหนึ่งเนี่ยที่เขาคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกันมากๆคือข้อความที่เขียนไว้ครับว่า อย่ามองขึ้นข้างบนอะไรประมาณนี้ครับข้อความนั้นแหละ ซึ่ง พอเขามองขึ้นข้างบนเขาก็เจอจริงๆแล้วก็กลายเป็นว่าพอเขามองขึ้นข้างบนน่ะ ก็ทำให้เขาอ่ะ โดนผีตัวข้างล่างเนี่ยหลอกไปด้วยแทนที่ถ้าเขาเดินออกไปเลยเนี่ย ก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว นั่นก็ทำให้ครับ กลุ่มเพื่อนของคุณบีหรือกลุ่มเพื่อนของคุณต่ายเนี่ย หลังจากนั้นเองครับไม่ว่าจะเป็นเทอมถัดไปปีถัดไปเนี่ย ถ้าเกิดจะนัดติวกันเนี่ย ก็ ไปนัดติวกันที่บ้านเพื่อนครับแม้ว่าจะไกลสักหน่อยเนี่ย แต่ก็คิดว่าคงปลอดภัยจากเรื่องเหล่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด